เติบโตอย่างดี ลูกชายนางเอกดัง เป็นหนุ่มแล้วหล่อตะลึงดีกรีคุณหมอ เป็นความภูมิใจของครอบครัวปุณณกันต์ไม่น้อย สำหรับปุณณ ปุณณกันต์ ลูกชายคนโตของอดีตนางเอก นุสบาปุณณกันต์และคุณพ่อบีพุทธิพงศ์ อดีตนักการเมืองชื่อดัง ปัจจุบันปุณได้เดินตามรอยคุณปู่ อยากเป็นแพทย์ ซึ่งตอนนี้เรียนใกล้จบแล้ว และวันนี้ 21 พฤศจิกายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของว่าที่คุณหมอปุณ แม่นุชก็ได้แชร์ภาพลูกชายสุดที่รัก ตั้งแต่เด็กจนโตเป็นหนุ่ม มีข้อความอวยพรว่า Happy birthday to my dearest my buddy Gracious son ขอให้ลูกสุขสมหวัง สำเร็จในการเล่าเรียนตามที่ลูกฝัน ลูกคือลูกคนโตของครอบครัวที่เป็นแบบอย่างและดูแลน้องเสมอ ตั้งแต่เด็กแม่เห็นลูกมุ่งมั่นสิ่งใดก็จะพยายามด้วยตัวเองจนสำเร็จ แม่จะยืนให้กำลังใจอยู่ข้างๆลูกเสมอนะจ๊ะ สุขสันต์วันเกิดลูกรัก